ายดีน้องนุ่ง
โดย
มาแต่ไสน่ะ มาแต่อาบน้ำ โอ้ โอ้ ไม้เพิ่นนี่คักแท้เนาะ เฮือนของน้องเดือนพี่น้องเอ้ย กำลังสิตั้งโครงหลังคาเนาะ กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเนาะ โดยบ่ว่าสิอยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย โดยเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านของเอื้อยเวียงแล้วก็น้องเดือนพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ได้ขึ้นมาเยี่ยมยามถามไถ่เพิ่นพี่น้องเนาะ เพราะว่าโดนแล้วเนาะที่ว่าบ่าวบุญเผยบ่ได้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขึ้นมาอัปเดตหรือว่าถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ เพราะว่าทางน้องเดือนเพิ่น มื้อนี้เพิ่นก็ได้เฮ็ดโครงหลังคา หลังคาเฮือนเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ มามื้อนี้เพิ่นจนได้ไม้ได้โครงหลังคาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็โดนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ขึ้นมานำบ่าวแสนเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่ามาครบกันทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่านั่งรถมานำบ่าวแสนคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยจั่งใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเข้าไปติดตามรับชมนำกันเด้อพี่น้องเนาะ ว่าทางช่างเพิ่นเฮ็ดไปฮอดขั้นตอนใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเนาะ เปิดภาพมามื้อนี้ก็ป๊าดเด้อ กำลังอันน่ะใส่คือใส่คางพี่น้องเอ้ย โอ้ กำลังใส่คือใส่คางได้เนาะ อ๋อ เสียงหลังกลองกลอง เอ้า สบายดีน้องนุ่ง
โดย
มาแต่ไสน่ะ มาแต่อาบน้ำ โอ้ หม้อน้อยๆ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เด้อ อ๋อ รถไถเพิ่นแก่ไม้มาบ่ แก่หยังมานี่เนาะ <coughs> ถือว่ากำลังเริ่มใส่คือใส่คางคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย อ๋อ ไม้เพิ่นนี่คักแท้เนาะ เฮือนของน้องเดือนพี่น้องเอ้ย กำลังสิตั้งโครงหลังคาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ไม้ก็ยังกองเข่งอยู่เนาะ ผู้ทางน้องเดือน สบายดีนะน้องเดือน
โดย สบายดี
เฮ็ดหยังน้อน่ะ เอาน้ำมาใส่ก็
สิไปล้างถ้วย
ไปล้างถ้วย
โดย
โอ้ กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
โอ้ บ่ได้พ้อเพิ่นแต่เหิงได้พี่น้องเนาะ
โดย
พ้อก็แต่หน้ามื้อไปหยังสู่ขอสามีนา
โดย
เพิ่นลงไปมา มามื้อนั้นน่ะ น้องเดือนบ่ได้นอนอยู่พุ้นบ่ มาบ่
มา
อ๋อ ไปกลับเนาะพี่น้องเนาะ
8 โมง
ฮอดพี้ 8 โมง
โดย
อ๋อ พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าบ่าวว่าทั้งน้องเดือนนอนค้างคืนน่ะนะ
บ่ น้องอยู่กับแม่ตู้
คือว่ามากะค่ำเติบได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนั้นเนาะ
แม่น
อ๋อ ก็ถือว่ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องเดือนเพิ่นก็ถือว่าขับรถเก่งเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ เด้อพี่น้องเอ้ย
ก็บ่ ก็ย้านแน่ บ่เคยขับเด้ เคยขับแต่ซาเล้ง
อ๋อ ก็ย้านแน่เนาะ
โดย
คือนี่หาก็เริ่มเฮ็ดบ่ คือเฮ็ดแต่วานนี่บ่
แม่น หาก็เริ่มเฮ็ดมื้อนี้
หาเริ่มมื้อนี้เลย
โดย
มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้องามยามดีเนาะ
โดย
ออกใหม่ค่ำหนึ่ง
แม่น
เดือน 12 พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เด้อ มาเห็นมานี่แล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เฮือนน้องเดือน
โดย
ใกล้จะเป็นจริงแล้วเด้นี่เนาะ
โดย ความฝันใกล้สิเป็นจริงแล้ว
ความฝันใกล้จะเป็นจริงแล้ว
โดย
สิบ่ได้นอนอยู่กระตูบแล้วบาดนี้เนาะ
โดย
โอ้ สังกะสีมันก็เปิดไปเทื่อนึงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงลมนี่ มื้อนี้ก็ลม
สองเทื่อแล้ว
ฮะ
สองเทื่อแล้ว
สองเทื่อแล้ว
โดย โอ้ ตั้งแต่ลมนี่
โดย โดย เอ้า ดินเฮานี่เข้าแต่เฮิงนะบ่น้องเดือน
โดย
คือว่าแหละช่วงนั้นก็ทางบ่าวเผยก็บ่ได้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ายากเวียกแน่ มีทางบ่าวแสนเพิ่นเห็นอยู่พี่น้องเอ้ย
รถแก่มัน
อ๋อ หาก็เริ่มมื้อนี้เลยเนาะ
โดย
คือทางช่างนี่ช่างแบบผู้มาตั้งเสาซะก่อนบ่
แม่น ช่างเก่า
โอ้ ช่างเก่า เท่าไรค่าเพิ่นเฮ็ดโครงให้เฮานี่ ฮู้อยู่บ่ ฮะ
13,000
อ๋อ 13,000 โดย 13,000 บาทเนาะ อ๋อ 13,000 ว่าง่ายกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ โดย โดย อ่ะ ก็ถือว่า ดีมุกดีใจกับน้องเดือนเนาะพี่น้องเนาะ โดย ก็ขอให้เพิ่นได้เฮือนได้ซาน ได้อยู่ไวๆเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อทางทีมงานเฮา บ่าวจิต
สบายดี
ยังคือมาพี้บาดนี่
มาหาน้ำได้บัดนี้
โอ้
กินข้าวหากะยาบ่บุญเผย
กินข้าวหากะยาบ่ ยามหลังบ่เจ้าน่ะ
ยามหลังหมู่เลย โอ้ หิวข้าวแฮงพี่น้อง
โอ้
โอ้ยเนาะ ดีใจนำน้อง
ดีใจนำน้องเดือนละลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าคักได้ไม้นี่เนาะ มีแต่ไม้งามเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ กะสิเข้าไปทางในก่อนเด้อน้องเดือนเด้อ
โดย
ให้น้องเดือนเพิ่นหาบน้ำไปก่อน
อย่าปาก
โอ้ งามเด้อไม้เพิ่นนี่เนาะ คักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ย
เตรียมเอา
สบายดีเด้อเด้อ
โดยสบายดี
แม่นหยังบาดคือพายติบข้าวมานุ่งมานั่งไว้เนี่ย
เอาอัน ย่อข้าวสร้างเพิ่น
เนาะข้าวสร้างเพิ่น
โดย
โอ้
เลี้ยงข้าวได้ชุดนี้นะ
เลี้ยงข้าวบ่
แม่น
โอ้
เลี้ยงข้าวเพิ่น
สุดก่อนน่ะเพิ่นเอาข้าวมากินเองแน่ข้าวเฮานำแน่เนาะ
แม่น
แต่นี่เพิ่นคือแบบเลี้ยงโดยเฉพาะเลย
เลี้ยงโดยเฉพาะเลยเนาะเพราะว่า รถนะคะสร้างแล้วแล้วเพิ่นขอ้
โอ
ให้เลี้ยงข้าวเพิ่นว่านะ
โดยโดย
ว่างบเพิ่นน้อยแล้วเพิ่นสิแบ่งลูกน้องเพิ่นนำเพิ่นว่านะ
โดยโดย
ก็เลยว่าเลี้ยงข้าวเพิ่น
ฮะ
กะเอื้อยกะเลี้ยงเพิ่นก็บ่ได้ติแบบว่า อิหยังก็กินได้เพิ่นว่าเป็นผักเป็นหญ้าเป็นหน่อไม้หน่อมัน
ยังกินได้เนาะ โดยโดย
กินได้เอื้อยกะ อันนี้ก็เป็นของกินบ่แสนเพิ่นซื้อมาให้ทั้งแม่ซื้อมาฝากเงินมา
โดยโดย มื้อใด <coughs> มีแนว เป็นชิ้นเป็นปลาก็ย่อเนาะมื้อใดบ่มีก็ตำบักหุ่งมื้อเฮือยไปซั่นแหล้วเนาะบ้านเฮาเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น เป็นมะฮงเลยหน่อไม้ดองอิหยังตักมาลวก
หน่อหมอกหน่อไม้ไปซั่นแหล้ว แต่เป็นจังไดอะ อ๋อผู้ใดกินพี่น้องเอ้ยโอ้
<laughs>
มีแต่แนวแซ่บๆเลยนะ
โดย
อ๋อ
อิ่มอยู่บ่
ก็ถือว่าอิ่มอยู่พี่น้องเนาะก็ขอบมุกขอบใจทั้งเอื้อยหลายๆเด้อเนาะ
โด ยขอบใจเช่นกันได้เอื้อยก็ได้โดย
มีแกงหน่อไม้แน่ ก็ถือว่ามื้อนี้ได้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ลนได้เนาะว่าเพิ่นบ่ได้ขึ้นมานี่
โดนแล้วขึ้นสุดนี่หล่อกว่าเก่า
<laughs> ตั้งแต่ ยุคเช้าพุ่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
มาวันนี้เพิ่นจะเฮ็ดโครงห้างเรียบร้อยเลย
ตอนเอาดินเข้าก็บ่ได้มาเด้เนาะ
แม่นบ่ได้มาช่วงนั้นมีแต่เห็นมันบ่แสนถ่ายลงอยู่เนาะ
โดย โดย
แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่ามีโอกาสดีได้ขึ้นมา
โดย
มาเบิ่งมา <coughs> ให้กำลังใจทั้งน้องเดือนแน่เนาะที่ได้
โดยดีใจหลายน้องดีใจหลายโดย
กับเอื้อยแน่เนาะ ที่ได้เฮือนใหม่เด้พี่น้องเอ้ย
แม่นดีใจ
เด้อ ก็ถือว่าดีใจนำเอื้อยเนาะ
ใจเนาะเห็นโครงหลังคานี่ก็ดีใจแล้วมีความหวัง
แม่นแต่ว่าไม้นี่งามเนาะเอื้อยเนาะ
โดยนะ
เพิ่นมาส่งเมื่อวานนี่บ่
แม่นมื้อวานมื้อซืนนี้
อันนี้เป็นไม้แบบโฮงเดือยเด้อเพิ่นใช้เครื่องใหญ่เลื่อยได้นี่เนาะ
แม่นเพิ่นใส่เครื่องใหญ่เพิ่นตัดมาเป็นต้นแล้วเพิ่นก็ใส่เค้รื่องใหญ่มา
แม่น โอ โดยโดย
อันเลื่อยแล้วก็เพิ่นมาส่ง
โอ้
อันนี้นั่นใส่โครงหลังคาเห็นโครงหลังคานี่ก็ดีใจเนาะ
ดีใจเนาะ
อันนี้จนได้มุงได้หยังแล้วเอื้อยก็จะน้อยก็เอื้อยก็ได้ขึ้นได้ เพราะว่าเป็นหยังจั่งขึ้นมันเปลี่ยนปีใหม่แล้วเพิ่นว่ามันปีบ่ดี
โอ้
และเอื้อยย้านบ่แบบ
คือ
มีเรือนแล้วอยากอยู่หั้นนะ
ขึ้นนี่
ต่อบ่แล้วก็อย่า
ต้องได้ขึ้นแบบเดือน12นี่บ่
บ่ทันน้องเดือนนี้นะเดือนหน้า
เดือนหน้ายังขึ้นได้อยู่
โดยยังขึ้นได้อยู่เพิ่นว่า
โอ้ยังขึ้นได้อยู่เนาะ
ขึ้นได้แล้วเอื้อยก็สิพยายามแบบว่าต่อให้ บ่แล้วก็ขึ้นเอื้อยขึ้นเลย
แม่นๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า
มันแล้วยามใดเราก็สิอยู่เลย
ทางน้องก็เคยเห็นคือเฮือนน้องตายเด้
โดย
เพราะว่าเพิ่นขึ้นก่อนแบบ
ขึ้นแล้วเนาะ มันดีนั่นก็
เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
โอ้คันซ้ำเฮือนน้องตายนะมันแฮ่งดีแล้ว
เออ
มันมีฝาเรียบร้อยเนาะ
มีนั่นแล้ว
ขอเพียงว่าเราบ่ได้โบกบ่ได้ใส่สีนะ
แม่น อันนี้ก็ถือว่าเฮ็ดโครงของคาแล้วก็ถือว่าเฮาขึ้นเอามื้อเอายาม
แม่นหามื้อหายามเลย
แล้วเฮาก็
ດີໃຈ.
ນີ້ກໍຄ່ອຍເຮັດໄປເລື້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ ຄ່ອຍເຮັດ
ເພາະວ່າເຮົາຂຶ້ນເອົາມື້ເດ້.
ສ່ຳນີ້ກໍແບບວ່າເຮົາດີໃຈຫັ້ນນະ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຄວາມ ດີໃຈ ຢ້ານບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນ ກໍເລີຍວ່າຊິຂໍຂຶ້ນກ່ອນ. ແບບວ່າຄັນສົມມຸດວ່າຖ້າໃຫ້ມັນແລ້ວ ຢ້ານມັນປ່ຽນປີໃໝ່ແລ້ວ ມັນຊິໄດ້
มันก็ต้องไปปีหน้า ปีหน้าอีก โอ้ มันต้องรอเหิงเลยเนาะ พี่น้องเนาะ
ໂດย ແລ້ວເອື້ອຍຊິຢູ່ໃນກະຕຸກນີ້ ເອື້ອຍກະບໍ່ຢາກຢູ່ເນາະ ເຮົາມີແລ້ວເຮົາກະ
ແມ່ນ
ຢາກຢູ່.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເนาะ.
ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ແລ້ວກໍຢ່ານ້ອງເອີຍ ແບບວ່າ
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີยเนาะ ເບິ່ງແລ້ວກວ້າງຫຼັງໃຫຍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີยเนาะ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ໃຫຍ່ເຕີບຢູ່ເນາະນ້ອງເນາະ.
ໃหญ่เติบอยู่
ພໍຢູ່ ຢູ່ກັບລູກສາມຄົນ.
ໂມເດີນເດ້ພີ່น้องเนาะ.
ໂດຍ.
ຄັກໆ ພີ່น้องเอ้ย.
ໂດຍ ງາມເນາະ ໄມ້ເອື້ອຍກໍງາມເນາະ.
ງາມໄມ້ນີ້.
ໂດຍ. ໄມ້ກໍງາມ.
ໜ້າ 10 ເທົ່າໃດ 12 13 ພຸ້ນ 13 ພຸ້ນເດ້ນີ້เนาะ.
ໂດຍ.
ໄມ້ໃຫຍ່ໆ พี่น้องเอ้ย.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ທ່ານໄດ້ມາແບບນັ້ນບໍ່ເອື້ອຍ?
ທ່ານເອື້ອຍບໍ່ມີນ້ຳເນາະ ເອື້ອຍຈັກຊິເຮັດແນວໃດ.
ໂອ້
ບໍ່ມີນ້ຳ ຫາກໄປແລ່ນໄຟເຂົ້າມື້ອື່ນນີ້ແຫຼະ.
ກະດີຄືກັນเนาะ เพราะว่าเฮาຢ້ານວ່าช่างเพิ่นเฮ็ดไปเฮ็ดมา ຢ້າนมันเปื้อนหั้นนะ
ໂດຍ ຢ້ານມັນໂຍບລົງເນາະ.
แม่น
ກໍຄ່ອຍໆ
ให้เพิ่นเฮ็ดโครงหลังคาแล้ว เฮามื้อใดเฮาก็ค่อยหดค่อยหยังไป
ค่อยอันตี้ค่อยเหยียบไปเนาะ.
แม่น มันก็สิแน่นพี่น้องเอ้ย
แม่น.
คักๆ เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ໂດຍ.
เฮ็ดโครงหลังคาแล้วแบบ สังกะสอกกะสีเฮามีเบิดแล้วบ่
ອັນນີ້ເອື້ອຍກໍຍັງບໍ່ຮູ້ນຳບ່າວແສນເພິ່ນເນາະ.
ยังบ่ฮู้บ่
ໂດຍ.
โอ้ แต่ว่าเฮ็ดโครงไปก่อน เอาไปตามขั้นตอนก่อนเนาะเอื้อยเนาะ
โดย โดย แต่งบที่แบบช่างเฮ็ดโครงนี่มีแล้ว เพิ่นบอกแล้ว
เนาะ มีแล้วบ่
โดย มีแล้ว
อ๋อ เท่าไหร่เนาะเพิ่นเฮ็ดนี่
อัน 13,000 แต่เบ็ดเพิ่นขอ 15,000 แล้วบัดนี้นะเอื้อยขอ
13,000
โดย เอื้อยขอว่าลดได้บ่ ขอเป็น 13,000 ได้บ่ ใจเอื้อยนะขอเป็น 12,000 แต่เพิ่นว่าบ่ได้ เพิ่นเว้านะ
โดย โดย
แล้วบัดนี้เพิ่นลด 13,000 แล้วเพิ่นบอกให้เลี้ยงข้าวน้ำแหน่เด้อ ว่าผักหญ้าอีหยังกะ
โดย โดย
ลวกจ้ำจุจ้ำแจ่วกะกินได้ เพิ่นว่า
กินได้เนาะ
โดย
คือช่างนี่ช่างแบบผู้ที่มายกเสาหั่นเนาะเจ้าเก่าเจ้าเดิม
แม่น ช่างเก่าเจ้าเดิม อันนี้ไม้นี่กะ ปกติกะเพิ่นว่า 9 ล้านปลายเนาะ
ไม้นี่
ไล่ตามเม็ดตามหลามันหั้นนะ
โอ้
อันนี้เพิ่นกะเอานำแต่ 9 ล้าน เพิ่นกะลดให้
โอ้ แต่พอไม้นี่บ่
โดย
ก็ถือว่าเป็นบุญถือว่าดีของเอื้อยเนาะ ที่ว่าทุกอย่างก็ช่วยๆ กันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น ถือว่าเพิ่นได้เพิ่นไม้งามเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อันนี้เฮาแบบบ่ได้เหลาบ่
อันบ่ได้กบบ่ได้หยัง
คือจั่งใด
อันมื้ออื่นพุ่นแหละจะฮู้กัน เพราะว่าไฟนี่แล่นอันเข้ามื้ออื่นแหละ กะสิใช้เลย เพิ่นเว้านะ ใช้ได้เลย
อ๋อ คือ สิเข้าไฟมื้ออื่น
แม่น
คือตอนนี้แบบมันบ่มีไฟเนาะ
บ่มีไฟ
โอ้ ช่างเพิ่นมาเฮ็ดก็ยากยากหน่อยนึง
ยากๆ หน่อยหนึ่ง อันนี้เพิ่นเอาเมือ เพิ่นเอาเมืออันซอยอยู่เฮือนเพิ่นเอง อยู่เฮือนบ้านน้อยนี่
โอ้
เพิ่นเอาเมือ เพิ่นซอยเอื้อยหมดซุอย่างได้ ก็ขอบใจเพิ่น
โดย ก็คือ
หลายๆ โดย
มื้อเช้านี่ทางเอื้อยไปแล่นเรื่องไฟ
ไปแล่นเรื่องไฟ ไปแปะโป้ลายมือ เพราะว่าเอื้อยอันดาวไฟเข้า
ไฟนี่ดาวบ่
แม่น
เท่าไหร่ดาวหั่นเอื้อย
9 ล้าน
9 ล้าน
30 ล้าน 9 ล้าน 5 แสน
โอ้ ตีไว้จักส่ำ 10 ล้านน่ะเนาะ
แม่น
ถือว่าไปตกลงเรียบร้อยแล้ว
ไปตกลง ไปแล่นคอมพิวเตอร์ออกมาเรียบร้อย มื้ออื่นมันมีแต่
โอ้ มีแต่เพิ่นมาใส่ให้เฮา
แม่น
ลงให้เฮาเลย
โดย ก็ใส่เลย
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้เพิ่นไปเอาแปะโป้ลายมือ เอาสำมะโนไป
บัดนี้ลาวเฮาลาวแบบใดบัดนี้แบบ
อันแล้วแบบว่า
เฮามีแล้วเฮาผ่อนเพิ่นบ่
แม่น อันเดือนหนึ่ง 500,000 แล้วบัดนี้ 4 เดือน โอ้ เก็บเดือนหนึ่ง
4 เดือน
เพิ่นสิเก็บเทื่อหนึ่ง
มาเก็บเทื่อหนึ่ง
โดย
โอ้
แม่น
โดย โดย ก็ประมาณอยู่เกือบ 10 ล้านเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น ประมาณ
10 ล้าน 10 ล้าน ค่าไฟ
โดย
คือเพิ่นนี่ คือเพิ่นเว้ากันบ่ สายมาแต่พุ้นได้บ่
แม่น
โอ้
มาแต่บ้านน้อย
บ่ได้ดึงจากนี้เนาะ
บ่มีไฟ โดย
โอ้ โดย โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ
มันน่ะ ปกติว่าเฮาเห็นหลักมันแล้วเนาะ ปกติเพิ่นก็บ่ได้เอาแผงปานนั้น ถ้ามันมีไฟ อันนี้มันเป็นสายแฮงสูงเพิ่นว่า
แม่น แม่น
มันบ่แม่น
เขาเจ้าที่ว่า
อันนี้เขาเจ้าก็ต่อ
ดึงมาแต่พุ้นเนาะ
กัน โดย
โอ้
แม่
พี่น้องเอ้ย
มันสิแพงแน่
ดาวก่อน
แม่น ดาวก่อน
อ๋อ ดาวไฟลงก่อน เพราะว่าบ่มีไฟก็
บ่มีไฟ
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังก็ยากพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางช่างเพิ่นก็แนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิไปหาทางเลาะเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเฮือนงามของทางเอื้อยเวียงกับน้องเดือนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
จังใดก็ขอให้ทางเอื้อยสู้ๆ เด้อเนาะ
โดย
ขอให้ได้ขึ้นเฮือนขึ้นชานไวๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ
สาธุ
ขอให้มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
สาธุ
อุ้มชูเบิ่งแยงไปตลอดไปเด้อเอื้อยเด้อเนาะ
ฝากขอบคุณขอบใจทางแม่และพ่อหลายๆ เด้อ
โดยโดย
แม่ และพ่อจี ขอบใจหลายๆ แล้วก็ทางบ่าวแสน แล้วก็ทีมงานเนาะเอื้อยมีมื้อนี้วันนี้ก็ที่มีทีมงาน
โดย โดย
จังเอื้อยจังว่ามีจุดนี้อยู่จุดนี้เนาะแล้วก็แม่เคและพ่อจี
โดยโดย
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ให้เพิ่นมีแต่สุขภาพเข้มแข็ง มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตพ่อและแม่เนาะ โดย ซอยลูกซอยหลานมาส่ำนี้ก็ให้กลับไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
โดย โดย สาธุเนาะ
โดย
จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้ง
โดย
แม่เคเนาะ พ่อจีหลายๆ เนาะ ที่ว่าช่วยๆ ทางครอบครัวของเอื้อยเวียงมาพี่น้องเนาะ
หลาย หลายแนว
เป็นเสานี่ก็แม่นบ่
เป็นเสาและพระอาจารย์
ทางพระอาจารย์เนาะ
โดย
แต่เพิ่นพวกแบบ
บ่เตียง
ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละพี่น้องเนาะ
ทุกสิ่งทุกอย่างแนวอื่นแหละ เป็นของอยู่ของกินข้าวน้ำมีแต่
โดย แม่เค โดย
พ่อจี โดย
ก็คือมื้อนี้ก็ถือว่าทางช่างเพิ่นได้กินข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะ
กินแล้ว
เพิ่นไปทางใดคือจะม้อยจะมีแท้เอื้อยเนาะ
เพิ่นพัก
ไปเบิ่งก่อนเนาะพี่เอื้อยเนาะ
เพิ่นพักเที่ยง
โดย โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปยังหำ เป็นหยังน่ะเจ้าน่ะฮะ บ่ ล้มบ่ ฮะ
เป็นอันนั้น เป็นรองแก้ว
เป็นรองแก้วบ่ นึกว่าพารถล้มรถหยัง บ่แม่นเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย
แก้วเป็นหลายมื้อแล้ว
อันตอนนี้เพิ่นก็พักเที่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังเริ่มมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังลงมือมื้อนี้ ว้าว เด้อ พักดีๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ คักๆ เฮือนน้องเดือนพี่น้องเอ้ย งามหลาย อันนี้ก็ถือว่ายัง <coughs> ตั้งโครงอยู่นี่เด้อนี่ บัดเฮาได้มุงหลังแล้วนี่แฮงใหญ่เลยเอ้ย งามคักหลาย
ดีใจ
ไปเดียวทาง
เก่าว่าติ
ใหญ่แล้ว เพราะว่าทางน้องไปเห็นเฮือนในตู้ลำพัน
โดย
เฮ็ดได้ว่า โอ้ คือน้อย
คือน้อย
บัดใหญ่เป็นเฮือนแล้ว โอ้ย งามพอดีเลย นี่แต่เอื้อย
เฮือนเราคือว่าอัน
ใหญ่เลยนี่
9 คูณ 6 เนาะ
แม่น
เฮือนเอื้อยนี่ 9 คูณ 7 คูณ 9
7 คูณ 9 แม่น
แม่น
ก็เลื่อนใหญ่อยู่
โดย ใหญ่
กว้างเลยพี่น้องเนาะ
ใหญ่ลื่นอีกหน่อยหนึ่ง เมตรหนึ่งนะ
เมตรหนึ่ง ความยาวตัวนี้เฮาเดินกว้างๆ
โดย
ดินนี่เพิ่นแบบเอามาแต่หม่องอื่นบ่
อันเอื้อยไปขอเฮือนหลังนี้นะ
ไปขอนี่บ่
ดินตัวเอง อันนี้นั่น โอ้ ยังแพงอยู่ รถหนึ่ง 250,000 เบิดนี่เต็มเฮือนเอื้อยนี่ 3 ล้าน 7
จักรถ แสน จักรถเอื้อย
15 รถเบิด
15 รถ
โดย อันเพราะว่าดีอยู่เพิ่นเฮ็ดน่ะ เพิ่นยู้ขึ้นแล้วเหยียบให้เลย
อันนี้นะ
แม่น โอ้ คันแม่นว่าเอื้อยขุดเองนี่ มันสิว่าบ่ฮอด 5 เดือนพุ้น
ก็ใช้เวลาได้เติบได้เนาะเอื้อยเนาะ แต่ว่าอันนี้เพิ่น
เอาดินขึ้นเองได้ฮอด แม่น 5 เดือนพุ้น
เออ คักๆ เลยเนาะ
ฮอด 5 เดือนพุ้นแล้วจึงแล้ว
เพิ่นเหยียบให้เลย
แม่น เหยียบให้เลย เพิ่นก็ยู้ให้เลยนะ
โดย โดย
ดีอยู่ แต่ก็เพิ่นเอาแพงหลาย
ก็คือว่าสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งแต่ละมื้อแหละพี่น้องเนาะ ต้องขึ้นมาได้แล้วพี่น้องเนาะ
โดย
ติดตามตลอดพี่น้อง เท่าเพิ่น
แม่น ของอยู่
เพิ่นแล้วเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะ
แม่น มื้อนั้น
ลงไป ก็แต่พบกันก็แต่มื้อไปอันน่ะเฮือนบ่จิตพี่น้องเนาะ ไปขอสามีนา
เมื่อฮอดบ้านน่ะ 8 โมงกลางคืน มื้อนั้นค่ะ
โอ้ โดย โดย
ขับรถน่ะย้านแซนอยู่เนาะ ย้านผู้บ่าวลัด
ก็นึกว่าทั้งเอื้อยกับน้องเดือนน่ะสิพักอยู่เฮือนบ่จิตก่อนน่ะนะ เพราะว่ามันค่ำแล้ว
น้องชายลาวก็บ่ให้เมือคือกัน ลาวว่า โอ้ ย่าเอื้อยบ่เมือก็ได้ เพราะว่ามันค่ำแล้ว ย้านขับรถบ่ไหว
แม่น
ย้านผู้บ่าวลัด ผู้บ่าวแบบบ่ฮู้กันนะ
เอา
บ่ได้ลึงกันแล้วมาลัดหั้นนะ
ว่าบ่เนาะพี่น้องเนาะ ลัดเอาเงินเอาคำให้ยังแบบหนึ่งแน่เนาะ
ยังแบบหนึ่งยังดีใจ
ย้านลัด เนาะ ลัดปล้นลัดจี้นี่แหละบอก โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เมือ
ก็ถือว่ามันไกลเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น ไกลอีหลี
ฮอดพี้จักโมงก่อเว้า
8 โมง
8 โมงแลง
โดย 8 โมง
อ๋อ ก็ถือว่า 2 ทุ่ม
แม่น ไปตอนเช้านั้น 3 โมง บ่าย 3 โมงตอนเช้าออกไปนะ มือจนจังขับรถนะ หนาว
โดย โดย
ฮอดเซโนหั้นยังบ่แจ้ง ฮอดเซโน
ฮอดเซโนยังบ่แจ้ง โดย ตอนเมือเนาะ
ฮอดเซโนนั่น
พี่น้องเอ้ย
5 โมง ฮอดทางแบ่งเข้าบ้าน อันน้องชายนั่น พอดี พอดีแจ้ง เบิ่งลายมือได้แล้วก็เข้าไปเลย
แต่ว่า แต่ว่าไปฮอบนี้นะ บ่นอนคืนเนาะ
โดย
บัดตอนมื้อแต่งนี่ยัน
ไป
ได้สองมื้อ
สามคืน
สามคืนพุ้นแหละเนาะ พี่น้องเนาะ
พอได้เต้นรำวง
พอได้
ไปโดนแน่ แต่บ่ฮู้
รำวงย้อนยุคเลยเนาะ
แม่น
ก็ได้ยินข่าวๆอยู่เด้ว่าเดือน 4 นี่ได้เนาะ ทางบ่าวจิตน่ะนะ
เว้าเลยเด้เนาะ
ปีแล้วเอื้อยก็แล้วเฮือนแล้วซานนี่ก็ แม่น ว่า พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเว้าแต่บิดหั้นว่าบ่ได้แต่งเนาะ เปลี่ยนปีใหม่แล้ว มันสิแต่งบ่ได้ ว่าปีบ่ดี นั่นแหละว่า เอื้อยก็เว้าอยู่ว่าเฮือนนี่ ต่อให้มันบ่แล้วได้มุงหลังคาเลย เอื้อยก็สิขึ้นเลย
อ๋อ โดย ตกลงแล้วก็คือมุงหลังคาแล้วก็
แม่น
ขึ้นเอาก่อนเนาะ
ขอให้มันมี
ถ้าว่าเฮาบ่ขึ้นปีนี้ก็มันต้องได้เลื่อนไปปีหน้า มัน
ปีหน้า
หล่นได้เนาะ
โดย มันโดน เอื้อยก็แบบอยาก
โดย โดย
คันสมมุติว่ามันแล้วมื้อใดก็อยากอยู่เนาะ
อยากอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โอ้ ได้ยินข่าวๆ เดือน 4 ว่าติ
แม่น
ดีแล้ว เอื้อยก็ยังบ่ได้เฒ่าเนาะ
โดย โดย โอ้ย ยังบ่เฒ่าดอกช่ำนี้เนาะ
ขอบใจเด้อ
โดย โอเคเด้อ รอมาก่อนเด้อ เด้อ
โดย
เด้อ พี่น้องเอ้ย เว้าหยอกเว้าหัวกันไปเนาะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขึ้นมาหาเพิ่นแต่เฮิงเลย ก็ถือว่าเพิ่นดีใจ ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิได้เฮือนใหม่หลังงามเลยได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ว้า คักหลาย คักหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ ก็ถือว่า <coughs> ดีมุกดีใจกับทางเอื้อยเวียงน้องเดือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอา โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเผยก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อนแล้วเนาะ ไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะ โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่าวเผยก็ถือว่ามื้อนี้ก็ขึ้นมาหาทางอัปเดตเบิ่งเฮือนของน้องเดือน แล้วก็เอื้อยเวียงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าดีมุกดีใจนำเพิ่นหลายๆ พี่น้องเอ้ย ถือว่าได้เฮือนได้ซานหลังใหม่เนาะพี่น้องเนาะ บักใหญ่พี่น้องเอ้ย โมเดิร์นเนาะ ก็ถือว่าช่างเพิ่นกำลังลงมือมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าเป็นมื้อจบมื้องามหรือว่ายามดีอีกมื้อหนึ่ง ก็ถือว่าได้ตั้งโครงหลังคาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งทุกช็อตทุกตอนนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็จะได้ขึ้นมาพี้เรื่อยอยู่พี่น้องเนาะ เอา โอเค สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเผยก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อทางพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุขคนที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยเฮ็ดคลิปดีๆ คลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ ทุกกำลังแฮงจิตใจเนาะ ทุกกำลังที่ว่าสนับสนุนให้บ่าวบุญเผยเฮ็ดช่องยูทูบมานี่เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยเฮ็ดคลิปดีๆ คลิปต่อไป ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งนำได้ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยอีกเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว โอเคพี่น้อง แล้วบ่าวบุญเผยมาฮอดนี้ก็สิขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดี บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง